นี่เขาเป็นอะไร
มันไม่เย็น
คือว่าให้มันขยับ
ผมว่ามันรั่วตรงนี้
อ๋อมันรั่วตรงแคปชิวนี่
นี่เห็นไหมเนี่ย
อ๋อเยิ้มเลยนะใช่
อ่าเนี่ยยอดฮิตเลย
อืมอืมอืม
ที่เชื่อมาจากโรงงานไอ้นี่ไอ้นี่เขาทำแล้วเขาไม่เปลี่ยนตัวนี้ให้
เขาไม่เปลี่ยนให้
ไม่เปลี่ยนเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยรอยทำมาเขาไม่เปลี่ยน
ใช่ อืม ถูกต้อง
อ่า strainer ให้
อ่า
มันรั่วตรงนี้ แล้วเนี่ย ผมไปหาซื้อ strainer สองทางนะ
มันมีขายด้วยเหรอ
มี
เหรอ
อันนี้ดีนะ
เหรอ
สมมุติว่าเวลาเราแว็กอ่ะ ถ้าเราแว็กเราแว็กเราแว็กตรงนี้เราจะได้อากาศ
อือฮึ
คอยเย็น
อืม
แล้วเราแว็กตรงนี้เราจะแว็กอากาศได้อากาศคอยร้อน ว่าเราแว็กแต่คอยเย็นนะ ตัวนี้มันมีลิ้นปิด
มันก็เหมือนกันนั่นแหละไปอยู่หน้า
ลูกสูบเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วมันจะกลับมาไม่ได้
อ๋อ
อ่าตอนนี้มันจะกลับได้กลับผ่านตรงนี้
มีน้อยแล้วจะเปลี่ยน
ผ่านตรงนี้มันผ่านยาก
แต่แต่ถ้าเราแวะกับตัวนี้จะง่ายกว่า
อ่าง่ายกว่ามันแว็กตรงเลยจากจากท่อคอยร้อนเลย
อ๋อ
นี่เห็นไหม พอเขาแว็กเสร็จเขาก็ปิดเขาก็บีบปิด
ต้องปิดรีบไว้
ผมไปหาเนี่ยมันมีอยู่สั่งซื้ออยู่แต่เนี่ยผมมีแต่ทางเดียวทางเดียวก็แว็กนานหน่อย
อ๋อ
ซื้อตั้ง
แว็กเพราะว่ายังไงเข้าใจไหมเราแว็ก
ทางเดียวเราก็ต้องแวะตรงนี้
อ่าแว็กทางนี้มันก็จะดูดผ่าน ผ่านนี่ผ่าน strainer ผ่าน cap tube ผ่าน cap tube มันถึงจะไปขึ้นไปโน่นแล้วก็จะออกมานี่
แรงมันกี่แรงเอง
ออกมาคอมนี่ เข้ามาท่อเนี้ยนะ
ร้อยก็ได้
ออกมาคอมนี่มันผ่าน cap tube ลำบาก ถ้าแว็กตรงนี้เลยนะ ถ้าแว็กตรงแว็กตรงนี้
สี่ร้อย
มันก็ได้คอยเย็นเลยออกมาความชื้นในคอยเย็นแล้วแว็กตรงเนี้ยมันจะไม่มันไม่มาผ่าน cap tube
อ่ามันไม่ผ่านแคปซิล
อ่ามันก็จะได้อากาศจากคอยร้อนตรงนี้เลย
ร้อนอ๋อ
เออ แล้วมันจะ
อันไหนดีกว่ากัน
ความชื้นจะ อันเนี้ยดีกว่าไอไอไอ
ไอ้ส่วนนี้ดีกว่าไอ้ที่ออกจากคอยร้อนนี่ดี
ไอเนี้ยไอสองท่อเนี่ย ครับดีกว่าเพราะว่ามันไม่ผ่าน cap tube
อ๋อ
อ่ะ เดี๋ยวไล่อีกทีหนึ่ง
เอากระป๋องไหม น้อยแค่คิ้วไม่มีด้วย แค่คิ้วน้อยเดียว คิ้วหน่อยเดียว
อ่ะดูซิมีน้ำมันลอยอยู่บนเหนือน้ำไหม ระวังนะพุ่งไป
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
อืม
มีขยะอะไรดำๆดูดมาบ้างไหม
ไปกิ๊กเลย
อ่าผมว่าเที่ยวเดียวจบ
อืมอืม
ตรงนี้เที่ยวเดียวจบ
ไอ้จะลงมามันก็ใส่ก็กี่เดียว
แสบมือเหมือนกัน
แล้วมันเทน้ำมันคอมว่าน้ำมันคอมดำ
เหม็นไหมได้กินไหม
อืม
อันไหนอันอันที่หนูซื้อมาเนี่ยเหรอ
ตอนนี้กำลังล้างอยู่ใช่ไหมอาจารย์
ครับ เอส เอ็ด ขึ้นไปแล้ว
โอ้ต้องล้างเลย
รัวเลยปัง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 เลย
เดี๋ยวอา
เดี๋ยว
ข้างบน
อาจารย์ต้องเอาไดร์เป่าเลยไหม
เดี๋ยวมันจะบินไปเจอกับ เอฟ สิบหก
เป่าก็ได้เป่าตรงกระป๋องเออเป่าให้มันร้อนๆ
เป่าเลยเหรอ ไอ้หนู